สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน สำหรับคลิปนี้เราจะมาศึกษาโจทย์ตัวอย่างเรื่องควอนตัมของพลังงานกันนะคะ จากโจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์ถามว่าแสงที่มีความถี่ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ จะมีควอนตัมของพลังงานมีค่าเท่าใดในการหาคำตอบ เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนค่ะ สิ่งที่เรารู้ค่าแล้วคือความถี่หรือตัวแปร F ซึ่งเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ สูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณคือ สมการของพลังนั่นคือ E เท่ากับ เอช เอฟ โดยที่ E คือพลังงานของโฟตอนหน่วยเป็นจูล H คือค่าคงตัวของพลังมีค่าประมาณ หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ จูลวินาที และ F คือความถี่ของแสงค่ะ ขั้นตอนต่อไป คือการแทนค่าลงในสมการนะคะ เราจะนำค่าคงตัวของพลัง หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ มาคูณกับค่าความถี่ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณ เราจะแยกคิดเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือนำตัวเลขด้านหน้ามาคูณกัน หกจุดหกสองหก คูณ ห้า จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ สามสิบสามจุดหนึ่งสาม ส่วนที่สองคือเลขยกกำลังฐาน สิบ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ คูณกับ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ นำเลขชี้กำลังมาบวกกันคือลบ สามสิบสี่ บวก สิบสี่ จะเหลือเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบ ดังนั้นค่าที่ได้คือ สามสิบสามจุดหนึ่งสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบ จูล แต่ตามหลักสัญญกรวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้อง เราต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย หนึ่ง ตำแหน่งเพื่อให้ตัวเลขข้างหน้ามีค่าไม่เกิน สิบ ค่ะ จาก สามสิบสามจุดหนึ่งสาม จึงเปลี่ยนเป็น สามจุดสามหนึ่งสาม หรือประมาณ สามจุดสามหนึ่ง และเมื่อเลื่อนจุดไปทางซ้ายเลขชี้กำลังจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ค่า จากกำลังลบ ยี่สิบ จึงกลายเป็นกำลังลบ สิบเก้า สรุปคำตอบข้อนี้คือ ควอนตัมของพลังงานมีค่าประมาณ สามจุดสามหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูลนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าจะต้องใช้พลังงานอย่างน้อยที่สุดกี่อิเล็กตรอนโวลต์ในการทำให้อิเล็กตรอนในวงโคจรที่ สอง หรือ n เท่ากับ สอง หลุดออกจากอะตอมไฮโดรเจน กลายเป็นอิเล็กตรอนอิสระก่อนอื่น ครูอยากให้เราเข้าใจคำว่าหลุดออกจากอะตอมกันก่อนนะคะ การที่อิเล็กตรอนจะหลุดออกไปได้ หมายความว่ามันต้องย้ายจากชั้นเดิม ไปอยู่ที่ชั้นอนันต์หรือ n เท่ากับ infinity ซึ่งที่ตำแหน่งนั้นพลังงานจะมีค่าเป็นศูนย์ค่ะ หลักการคิดง่ายๆ ก็คือเราต้องเติมพลังงานเข้าไปให้มาก พอที่จะหักล้างพลังงานที่ยึดเหนี่ยวอิเล็กตรอนไว้นั่นเอง เรามาเริ่มคำนวณกันทีละขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะหาพลังงานของอิเล็กตรอนในชั้นที่สองกันก่อน จากสูตร En เท่ากับลบ สิบสามจุดหก หารด้วย n ยกกำลังสองแทนค่า n เป็นเลขสองลงไปนะคะ สอง ยกกำลังสองได้สี่ ดังนั้นนำ สิบสามจุดหก มาหารด้วย สี่ จะได้ค่าเท่ากับลบ สามจุดสี่ อิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ จำไว้นะคะว่าตอนนี้อิเล็กตรอนมีพลังงานติดลบอยู่ สามจุดสี่ หน่วย ขั้นตอนที่สองเราจะมาหาพลังงานที่ต้องเติมเข้าไป หรือเดลต้า E เพื่อทำให้อิเล็กตรอนหลุดเป็นอิสระ พลังงานสุดท้ายต้องรวมกันแล้วได้ศูนย์เราจะตั้งสมการว่าพลังงานสุดท้ายลบด้วยพลังงานเริ่มต้นนั่นคือเอาศูนย์เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยวงเล็บลบ สามจุดสี่ ตรงนี้สำคัญนะคะ เครื่องหมายลบมาเจอกับเครื่องหมายลบจะกลายเป็นบวกทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเราต้องใช้พลังงานอย่างน้อยที่สุด บวก สามจุดสี่ อิเล็กตรอนโวลต์เพื่อทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากวงโคจรที่ สอง ได้นั่นเองค่ะ มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ เป็นเรื่องของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกค่ะ โจทย์กำหนดให้มีแสงที่มีพลังงาน หก อิเล็กตรอนโวลต์ตกกระทบผิวโลหะสามชนิด ได้แก่โซเดียมทองแดงและทองคำคำถามคือ ให้เราเรียงลำดับพลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอน จากน้อยไปมากค่ะ ในการหาคำตอบเราจะใช้สมการของไอน์สไตน์นะคะจำง่ายๆว่าพลังงานจลน์ที่เหลือเท่ากับพลังงานแสงที่ใส่เข้ามา ลบด้วยค่าฟังก์ชันงานของโลหะหรือเขียนเป็นสูตรว่า อี เค max เท่ากับ E แสง ลบ W เรามาดูค่าฟังก์ชันงานหรือค่า W จากตารางกันก่อนนะคะ โซเดียมมีค่า สองจุดสี่ อิเล็กตรอนโวลต์ทองแดง มีค่า สี่จุดแปด อิเล็กตรอนโวลต์และทองคำมีค่า ห้าจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ทีนี้เรามาคำนวณทีละตัวเลยค่ะ โดยตั้งพลังงานแสง หก อิเล็กตรอนโวลต์เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยค่าฟังก์ชันงานตัวที่หนึ่ง โซเดียม หกลบ สองจุดสี่ เหลือเท่ากับ สามจุดหก อิเล็กตรอนโวลต์ตัวที่สองง ทองแดง หกลบ สี่จุดแปด เหลือเท่ากับ หนึ่งจุดสองง อิเล็กตรอนโวลต์ตัวที่สาม ทองคำ หกลบ ห้าจุดสาม เหลือเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์เมื่อได้คำตอบครบแล้ว เรามาเรียงลำดับจากน้อยไปมากกันค่ะ จะเห็นว่า ศูนย์จุดเจ็ด น้อยที่สุด ตามด้วย หนึ่งจุดสองง และมากที่สุดคือ สามจุดหก ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ เรียงจากทองคำไปทองแดง และไปโซเดียมนั่นเองค่ะ มาวิเคราะห์โจทย์ข้อที่เจ็ดกันนะคะ โจทย์ข้อนี้ถามว่า จากกราฟผลการทดลองที่เห็นนี้ ถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใดในกราฟนี้ แกนตั้งคือ ความต่างศักย์หยุดยั้ง หรือ V ห้อย S และแกนนอนคือ ความถี่ หรือ F ของแสงที่ตกกระทบผิวโลหะเงินทองและแพลทินัมค่ะ เพื่อให้ได้คำตอบ เราต้องย้อนกลับไปดูที่สมการของโฟโตอิเล็กทริกกันก่อนนะคะ จากสมการ อี วี เอส เท่ากับ เอช เอฟ ลบ W เมื่อเราจัดรูปสมการใหม่ เพื่อหาความต่างศักย์หยุดยั้ง จะได้เป็น วี เอส เท่ากับวงเล็บ H ส่วน E คูณ F ลบด้วย วงเล็บ W ส่วน E ให้นักเรียนสังเกตที่สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร F นะคะ นั่นคือค่า H ส่วน E ซึ่งค่านี้เปรียบเสมือน ความชันของกราฟเส้นตรงค่ะ เนื่องจาก H คือค่าคงตัวของพลัง และ E คือประจุของอิเล็กตรอน ซึ่งทั้งคู่เป็นค่าคงที่ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นโลหะชนิดใดก็ตาม ความชันของกราฟจะต้องเท่ากันเสมอ หรือพูดง่ายๆว่า เส้นกราฟทุกเส้นจะต้องขนานกันค่ะ แต่เมื่อเรากลับมาดูที่รูปในโจทย์ จะเห็นว่าเส้นกราฟของเงินทองและแพลทินัมมีความชันไม่เท่ากัน คือเส้นมันถ่างออกจากกันสรุปคำตอบข้อนี้คือ ผลการทดลองนี้ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะตามทฤษฎีแล้ว กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์หยุดยั้งกับความถี่ของโลหะต่างชนิดกัน จะต้องเป็นเส้นตรงที่ขนานกันเสมอค่ะ มาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเพราะเป็นการเช็คความเข้าใจพื้นฐานของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเลยค่ะ โจทย์ถามว่าถ้าผู้ทดลองต้องการผลลัพธ์สองอย่างพร้อมกันคือ หนึ่ง ทำให้จำนวนอิเล็กตรอนที่หลุดออกมา มีจำนวนเพิ่มขึ้นและ สอง ทำให้พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนแต่ละตัวมีค่าเพิ่มขึ้น เราควรจะปรับเปลี่ยนการทดลองอย่างไรเพื่อหาคำตอบ เราต้องแยกพิจารณาทีละปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่ หนึ่ง การเพิ่มจำนวนอิเล็กตรอนให้นักเรียนนึกภาพว่าแสงเปรียบเสมือน เม็ดฝนหรือโฟตอนที่ตกลงมาใส่ผิวโลหะนะคะ ถ้าเราอยากให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาเยอะๆ เราก็ต้องเพิ่มปริมาณเม็ดโฟตอนเข้าไปเยอะๆ ซึ่งปริมาณความเยอะของโฟตอนในทางฟิสิกส์จะขึ้นอยู่กับความเข้มแสงค่ะ ยิ่งแสงจ้ามากโฟตอนยิ่งเยอะอิเล็กตรอนก็ยิ่งหลุดเยอะสรุปข้อแรกคือเราต้องเพิ่มความเข้มแสงค่ะ ปัจจัยที่ สอง การเพิ่มพลังงานจลน์หรือ อี เค พลังงานจลน์คือความแรงที่อิเล็กตรอนกระเด็นออกมาค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับพลังงานของโฟตอนแต่ละเม็ดที่วิ่งเข้าไปชนพลังงานตรงนี้จะขึ้นอยู่กับความถี่ของแสงค่ะ ยิ่งความถี่สูงพลังงานก็จะยิ่งเยอะทำให้อิเล็กตรอนกระเด็นแรงขึ้น สรุปข้อ สอง คือเราต้องเพิ่มความถี่ของแสงหรือลดความยาวคลื่นค่ะ ดังนั้นคำตอบสุดท้ายของข้อนี้คือเราต้องทำสองอย่างควบคู่กันได้แก่ หนึ่ง เพิ่มความเข้มแสงเพื่อเพิ่มจำนวนอิเล็กตรอนและ สอง เพิ่มความถี่ของแสงหรือลดความยาวคลื่นเพื่อเพิ่มพลังงานจลน์นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้กำหนดว่าฉายแสงที่มีความยาวคลื่น สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบ เจ็ด เมตร ตกกระทบลงบนผิวโลหะโพแทสเซียมที่มีค่าฟังก์ชันงาน สองจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะมีพลังงานจลน์สูงสุดเท่าใดในการแก้โจทย์ข้อนี้ เราจะทำตามขั้นตอนง่ายๆ สาม ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เราต้องแปลงหน่วยความยาวคลื่นให้เหมาะสมกับการคำนวณก่อนนะคะจากที่โจทย์ให้มาคือ สามจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบ เจ็ด เมตร เมื่อเราเลื่อนจุดทศนิยมและแปลงหน่วยเป็นนาโนเมตร จะได้เท่ากับ สามร้อย นาโนเมตรค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เราจะหาพลังงานของแสงที่ตกกระทบ หรือค่า E โดยใช้สูตรลัดที่ช่วยให้คำนวณง่ายขึ้น คือ E เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยความยาวคลื่นในหน่วยนาโนเมตร แทนค่าลงไปคือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วย สามร้อย เมื่อกดเครื่องคิดเลขหรือหารเลขออกมา จะได้ค่าพลังงานแสงประมาณ สี่จุดหนึ่งสาม อิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะหาพลังงานจลน์สูงสุดหรือ อี เค max จากสมการของไอน์สไตน์พลังงานจลน์สูงสุดจะเท่ากับพลังงานแสงลบด้วยค่าฟังก์ชันงานนั่นคือเอา สี่จุดหนึ่งสาม เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย สองจุดสาม จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งจุดแปดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ สรุปคำตอบสุดท้ายของข้อนี้คือโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะมีพลังงานจลน์สูงสุด หนึ่งจุดแปดสาม อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้กำหนดว่ามีแสงความยาวคลื่น หกร้อย นาโนเมตรตกกระทบลงบนผิวโลหะโพแทสเซียมที่มีค่าฟังก์ชันงาน สองจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ โจทย์ถามเราว่าจะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาหรือไม่ ถ้ามีจะมีพลังงานจลน์เท่าใด และถ้าไม่มีจะต้องเพิ่มพลังงานอย่างน้อยเท่าใดจึงจะหลุดออกมาเรามาเริ่มวิเคราะห์และคำนวณไปพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องหาพลังงานของแสงที่ตกกระทบก่อนค่ะโดยใช้สูตรลัดคือ E เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยความยาวคลื่นในหน่วยนาโนเมตรแทนค่าลงไปคือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วย หกร้อย เมื่อคำนวณออกมาจะได้ค่าพลังงานแสงประมาณ สองจุดศูนย์หกเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ ขั้นตอนที่สองเราจะนำพลังงานแสงที่คำนวณได้มาเปรียบเทียบกับค่าฟังก์ชันงานของโลหะค่ะเราจะเห็นว่าพลังงานแสงคือ สองจุดศูนย์หกเจ็ด ซึ่งมีค่าน้อยกว่าค่าฟังก์ชันงานที่โจทย์กำหนดมาคือ สองจุดสาม เมื่อพลังงานแสงที่เข้ามามีค่าน้อยกว่าพลังงานที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ทันทีเลยว่าในกรณีนี้ไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาค่ะขั้นตอนสุดท้ายโจทย์ถามต่อว่าแล้วถ้าอยากให้หลุดต้องเพิ่มพลังงานอย่างน้อยเท่าใดวิธีคิดคือเราต้องหาส่วนต่างที่ยังขาดอยู่โดยนำค่าฟังก์ชันงานมาลบออกด้วยพลังงานแสงที่เรามีตั้งสมการคือ สองจุดสาม ลบด้วย สองจุดศูนย์หกเจ็ด จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ศูนย์จุดสองสามสาม อิเล็กตรอนโวลต์สรุปคำตอบของข้อนี้ก็คือไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาและเราจำเป็นต้องเพิ่มพลังงานแสงอย่างน้อยที่สุด ศูนย์จุดสองสามสาม อิเล็กตรอนโวลต์จึงจะทำให้อิเล็กตรอนเริ่มหลุดออกมาได้พอดีค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบความยาวคลื่นดอบรอยระหว่างอิเล็กตรอนและโปรตอนค่ะโจทย์ข้อนี้กำหนดให้เราเปรียบเทียบในสามกรณีได้แก่กอไก่อัตราเร็วเท่ากันขอไข่โมเมนตัมเท่ากันและคอควายพลังงานจลน์เท่ากันก่อนจะเริ่มวิเคราะห์เราต้องทราบความจริงข้อหนึ่งก่อนว่ามวลของโปรตอนหรือ เอ็ม พี นั้นมีค่ามากกว่ามวลของอิเล็กตรอนหรือ เอ็ม อี เสมอนะคะและสูตรหลักที่เราจะใช้พิจารณาในข้อนี้ก็คือแลโมดาเท่ากับ H ส่วน P หรือเท่ากับ H ส่วน เอ็ม วี หรือเท่ากับ H ส่วน square root สอง เอ็ม อี เค ค่ะ เรามาดูทีละกรณีกันนะคะเริ่มที่กรณีกอไก่เมื่ออัตราเร็วหรือตัว v เท่ากันจากสูตรแลโมดาเท่ากับ h ส่วน เอ็ม วี เราจะเห็นว่าความยาวคลื่นหรือแลโมดาจะแปรผกผันกับมวลหรือ m หมายความว่ายิ่งมวลน้อยความยาวคลื่นจะยิ่งมาก ดังนั้นอิเล็กตรอนที่มีมวลน้อยกว่าจึงมีความยาวคลื่นมากกว่าโปรตอนค่ะ ต่อมากรณีขอไข่เมื่อโมเมนตัมหรือตัว p เท่ากันจากสูตรแลโมดาเท่ากับ h ส่วน p ในเมื่อค่าคงตัวของพลังหรือ h เป็นค่าคงที่และโจทย์กำหนดให้โมเมนตัมหรือ p เท่ากันด้วย ดังนั้นสรุปได้ทันทีเลยว่าทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอนจะต้องมีความยาวคลื่นเท่ากันค่ะ สุดท้ายกรณีคอควายเมื่อพลังงานจลน์หรือ อี เค เท่ากันจากสูตรแลมโมดาเท่ากับ h ส่วน square root สอง เอ็ม อี เค จะเห็นว่าความยาวคลื่นจะแปรผกผันกับรากที่สองของมวลหลักการเดิมเลยค่ะ คือยิ่งมวลน้อยความยาวคลื่นก็จะยิ่งมาก ดังนั้นอิเล็กตรอนที่มีมวลน้อยกว่าก็ยังคงมีความยาวคลื่นมากกว่าโปรตอนนั่นเองค่ะ สรุปคำตอบของข้อนี้คือ ข้อกอไก่ความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนมากกว่าข้อขอไข่ความยาวคลื่นเท่ากัน และข้อคอควายความยาวคลื่นของอิเล็กตรอนมากกว่าค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าความยาวคลื่นดอบรอยขึ้นอยู่กับปริมาณใดเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้อง เราต้องพิจารณาจากสมการหลักของดอบรอยค่ะนั่นคือแลมโมดาเท่ากับ h ส่วน p หรือเขียนอีกรูปหนึ่งได้ว่าแลมโมดาเท่ากับ h ส่วน mv จากสูตรนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวแปร h คือค่าคงตัวของพลังค์ซึ่งมีค่าคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นปริมาณที่มีผลต่อความยาวคลื่นโดยตรง ก็คือตัวแปรด้านล่างหรือตัวหารนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือโมเมนตัมหรือตัว p โดยความสัมพันธ์ระหว่างความยาวคลื่นกับโมเมนตัมนี้เรียกว่าการแปรผกผันค่ะ หมายความว่าถ้าอนุภาคมีโมเมนตัมมากความยาวคลื่นจะสั้นลง แต่ในทางกลับกันถ้าโมเมนตัมมีค่าน้อยความยาวคลื่นก็จะยาวขึ้นค่ะ นอกจากนี้เนื่องจากโมเมนตัมหรือตัว p หาค่าได้จากมวลคูณกับความเร็วเราจึงสามารถสรุปได้อีกนัยหนึ่งว่า ความยาวคลื่นดอบรอยนั้นขึ้นอยู่กับมวลและความเร็วของอนุภาคด้วยเช่นกันค่ะ สรุปคำตอบข้อนี้สั้นๆ ก็คือความยาวคลื่นขึ้นอยู่กับโมเมนตัมซึ่งประกอบไปด้วยมวลและความเร็วนั่นเองค่ะ เรื่องการคำนวณความยาวคลื่นดอบรอยของโปรตอนกันนะคะ โจทย์กำหนดให้โปรตอนมีมวล หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม และกำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง เจ็ด เมตรต่อวินาที โจทย์ถามว่าโปรตอนตัวนี้จะมีความยาวคลื่นดอบรอยเท่าใดวิธีทำ เราจะใช้สูตรแลมโมดาเท่ากับ h ส่วนด้วย เอ็ม วี ค่ะ ขั้นแรกเรามาแทนค่าตัวเลขลงในสูตรกันนะคะตัวเศษด้านบนคือค่าคงตัวของพลังค์หรือ h ให้แทนด้วย หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ ส่วนตัวส่วนด้านล่างให้นำมวลมาคูณกับความเร็วนั่นคือ หนึ่งจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลัง เจ็ด เพื่อให้คิดเลขง่ายขึ้น ครูแนะนำให้จัดการตัวส่วนด้านล่างก่อนนะคะนำ หนึ่งจุดหกเจ็ด มาคูณกับ ห้า จะได้ แปดจุดสามห้า ส่วนเลขยกกำลัง สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ สิบ ยกกำลัง เจ็ด เมื่อฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันจะได้ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบ ตอนนี้สมการของเราจะเป็น หกจุดหกสองหก หารด้วย แปดจุดสามห้า แล้วคูณกับเลขยกกำลังที่เหลือเมื่อหารตัวเลขออกมาจะได้ค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ส่วนเลขยกกำลัง สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ หารด้วย สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบ ย้ายขึ้นไปบวกจะเหลือ สิบ ยกกำลังลบ สิบสี่ ดังนั้นคำตอบเบื้องต้นคือ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบสี่ เมตร แต่เพื่อความสวยงามตามหลักสัญญากรวิทยาศาสตร์ เราจะเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวาหนึ่งตำแหน่ง จาก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ก็จะเป็น เจ็ดจุดเก้า และเลขชี้กำลังจะลดลงหนึ่งค่าจากลบ สิบสี่ กลายเป็นลบ สิบห้า สรุปคำตอบสุดท้ายคือความยาวคลื่นดอบรอยของโปรตอนตัวนี้ เท่ากับ เจ็ดจุดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบห้า เมตร นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ โดยกำหนดให้ลูกบอลมีมวล ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กิโลกรัม และกำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที คำถามมีสองข้อย่อยด้วยกันคือข้อกอไก่ให้หาความยาวคลื่นดอบรอย และข้อขอไข่ถามว่าความยาวคลื่นนี้จะวัดในห้องทดลองได้หรือไม่ เรามาเริ่มทำข้อกอไก่กันก่อนนะคะ จากสูตรการหาความยาวคลื่นแลมดาเท่ากับ h ส่วนด้วย เอ็ม วี แทนค่าตัวเลขลงไปนะคะ ตัวเศษด้านบนคือค่าคงตัวของพลัง หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ ส่วนตัวส่วนด้านล่างคือมวลคูณความเร็วนั่นคือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ คูณกับ สิบ เมื่อคำนวณตัวส่วน ศูนย์จุดสี่ศูนย์ คูณ สิบ จะได้เท่ากับ สี่ จากนั้นนำ หกจุดหกสองหก มาหารด้วย สี่ จะได้ผลลัพธ์ประมาณ หนึ่งจุดหกหก ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือความยาวคลื่นเท่ากับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ เมตรค่ะ ต่อมาข้อขอไข่โจทย์ถามว่าเราจะสามารถวัดความยาวคลื่นของลูกบอลนี้ในห้องทดลองได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ค่ะ เหตุผลก็เพราะว่าค่าความยาวคลื่น หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ เมตรที่เราคำนวณได้นั้นมีขนาดที่เล็กมากๆค่ะ เล็กกว่าขนาดของอะตอมหรือนิวเคลียสหลายล้านเท่าเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันเรายังไม่มีเครื่องมือหรือช่องเปิดใดๆในโลกที่มีขนาดเล็กพอที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์การเลี้ยวเบน หรือการแทรกสอดให้เราสังเกตเห็นสมบัติความเป็นคลื่นของลูกบอลนี้ได้นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามถึงเหตุผลว่าทำไมอนุภาคแอลฟาบางส่วนถึงเกิดการเบี่ยงเบน และทำไมบางส่วนถึงสะท้อนกลับออกมาได้ เรามาวิเคราะห์สาเหตุกันทีละประเด็นนะคะ ประเด็นแรก การที่อนุภาคแอลฟาเกิดการเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิม นั่นเป็นเพราะว่าอนุภาคแอลฟานั้นมีประจุไฟฟ้าเป็นบวก เมื่อมันเคลื่อนที่เฉียดเข้าไปใกล้กับนิวเคลียสของอะตอมทองคำซึ่งก็มีประจุเป็นบวกเหมือนกัน ตามหลักการทางไฟฟ้าแล้วประจุบวกเจอกับประจุบวกจะเกิดแรงผลักซึ่งกันและกันค่ะ แรงผลักนี้เองที่ทำให้อนุภาคแอลฟาถูกดันจนเบนออกไปจากเส้นทางเดิมประเด็นที่สอง การที่อนุภาคแอลฟาสะท้อนกลับออกมา กรณีนี้เกิดขึ้นได้น้อยมากค่ะ แต่สาเหตุเป็นเพราะว่าอนุภาคแอลฟาวิ่งเข้าไปชนกับนิวเคลียสแบบจางๆ หรือที่เรียกว่าการชนแบบ head-on เนื่องจากนิวเคลียสนั้น ถึงแม้จะมีขนาดที่เล็กมาก แต่กลับมีมวลรวมอยู่ที่นั่นเกือบทั้งหมด คือมีมวลมากและมีความหนาแน่นสูงมาก เปรียบเสมือนกำแพงที่แข็งแกร่งเมื่ออนุภาคแอลฟาวิ่งไปชนสิ่งที่มีมวลมากกว่ามากๆ มันจึงไม่สามารถทะลุผ่านไปได้ แต่จะกระดอนหรือสะท้อนกลับออกมาแทนค่ะ สรุปคำตอบง่ายๆของข้อนี้คือการเบี่ยงเบนเกิดจากแรงผลักทางไฟฟ้าเมื่อวิ่งเข้าใกล้ ส่วนการสะท้อนกลับเกิดจากการวิ่งเข้าชนนิวเคลียสที่มีมวลมากโดยตรงนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้กำหนดแผนภาพระดับพลังงานมาให้ โดยแสดงระดับสูงสุดอยู่ที่ n เท่ากับ สี่ และถามว่าเมื่ออะตอมอยู่ในสถานะถูกกระตุ้นที่ระดับนี้ จะสามารถเปล่งเส้นสเปกตรัมออกมาได้ทั้งหมดกี่เส้นวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดในการหาคำตอบ คือการใช้สูตรคำนวณจำนวนเส้นสเปกตรัมค่ะ สูตรก็คือ n คูณกับวงเล็บเปิด n ลบหนึ่งวงเล็บปิดแล้วหารด้วยสองในโจทย์ข้อนี้อะตอมอยู่ที่ระดับ n เท่ากับสี่เราก็นำเลขสี่ไปแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะจะได้สมการเป็นสี่คูณกับสามแล้วหารด้วยสองเราลองมาคิดเลขกันนะคะสี่คูณสามได้สิบสองจากนั้นนำสิบสองมาหารด้วยสองก็จะเหลือหก ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือจะเกิดเส้นสเปกตรัมทั้งหมดหกเส้นค่ะ ซึ่งถ้าเราลองไล่ระดับดูทีละคู่ก็จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะชุดแรกคือการเปลี่ยนจากชั้นที่สี่ลงมายังชั้นที่สาม สองและหนึ่งได้สามเส้นชุดต่อมาจากชั้นที่สามลงมายังชั้นที่สองและหนึ่งได้อีกสองเส้น และสุดท้ายจากชั้นที่สองลงมายังชั้นที่หนึ่งได้อีกหนึ่งเส้นเมื่อรวมกันทั้งหมดสามบวกสองบวกหนึ่งก็จะได้หกเส้นตรงตามสูตรที่เราคำนวณได้พอดีเลยค่ะ โจทย์ถามว่าเมื่อเราฉายแสงที่มีความถี่และความเข้มค่าหนึ่งไปตกกระทบผิวโลหะแล้วเกิดโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาถ้าเราทำการเพิ่มความถี่ของแสงเพียงอย่างเดียว ข้อใดต่อไปนี้จะถูกต้องระหว่างข้อกอไก่จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นข้อขอไข่พลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นหรือข้อคอควายเพิ่มขึ้นทั้งสองอย่างเพื่อให้ตอบข้อนี้ได้ถูกต้องเราต้องแม่นยำในหลักการสองข้อนี้นะคะข้อแรก ความถี่ของแสงหรือตัว F จะสัมพันธ์โดยตรงกับพลังงานของแสงหรือค่า E ค่ะ หมายความว่าถ้าเราเพิ่มความถี่แสงจะมีพลังงานสูงขึ้นและเมื่อแสงที่มีพลังงานสูงขึ้นไปชนกับอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนก็จะได้รับพลังงานมากขึ้นทำให้กระเด็นออกมาด้วยความแรงที่มากขึ้นหรือก็คือพลังงานจลน์สูงสุดเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะส่วนข้อที่สองจำนวนของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจะขึ้นอยู่กับความเข้มแสงหรือปริมาณของเม็ดแสงค่ะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่ามีการเพิ่มความเข้มแสง ดังนั้นจำนวนอิเล็กตรอนจึงมีค่าเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะสรุปแล้ว เมื่อเพิ่มความถี่ผลลัพธ์ที่ได้คือพลังงานจลน์จะเพิ่มขึ้น แต่จำนวนอิเล็กตรอนจะเท่าเดิมดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับข้อนี้ก็คือข้อขอไข่พลังงานจลน์สูงสุดของโฟโตอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ โจทย์ถามว่าเมื่อเราฉายแสงไปกระทบผิวโลหะแล้วเกิดโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมาถ้าคราวนี้เราทำการเพิ่มความเข้มของแสงข้อใดต่อไปนี้จะถูกต้องหลักการสำคัญที่ต้องจำให้แม่นเลยก็คือ ความหมายของคำว่าความเข้มแสงค่ะความเข้มแสงในทางฟิสิกส์ควอนตัมหมายถึงปริมาณหรือจำนวนของโฟตอนถ้านักเรียนนึกภาพตามง่ายๆก็เหมือนกับเม็ดฝนค่ะแสงที่มีความเข้มมากก็เหมือนกับฝนที่ตกหนักมีเม็ดฝนตกลงมาเยอะ ดังนั้นเมื่อเราเพิ่มความเข้มแสงก็เท่ากับเราเพิ่มจำนวนเม็ดโฟตอนเข้าไปเมื่อมีโฟตอนวิ่งเข้าไปชนผิวโลหะมากขึ้นจำนวนอิเล็กตรอนที่ถูกชนจนหลุดออกมาก็ย่อมมีจำนวนเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของพลังงานจลน์หรือความแรงของอิเล็กตรอนนั้นมันขึ้นอยู่กับความถี่หรือสีของแสงซึ่งในข้อนี้เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงความถี่ ดังนั้นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนแต่ละตัวจึงมีค่าเท่าเดิมค่ะสรุปคำตอบของข้อนี้ก็คือการเพิ่มความเข้มแสงจะส่งผลให้จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นเพียงอย่างเดียว ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้าควอนตัมของพลังงานของแสงที่ตามองเห็นมีค่าเท่ากับ สามจุดหกสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูลแสงที่เห็นนี้จะมีสีอะไรการจะระบุสีของแสงได้เราจำเป็นต้องรู้ความยาวคลื่นของแสงนั้นก่อนค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำจะมี สาม ขั้นตอนหลักๆดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเปลี่ยนหน่วยพลังงานจากจูลให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์เพื่อให้คำนวณได้ง่ายขึ้นค่ะโดยเราจะนำค่าพลังงานที่โจทย์ให้มาคือ สามจุดหกสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า มาหารด้วยประจุของอิเล็กตรอนคือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า สังเกตไหมคะว่า สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า ตัดกันได้พอดีจะเหลือแค่ สามจุดหกสอง หารด้วย หนึ่งจุดหก ซึ่งจะได้ค่าประมาณ สองจุดสองหก อิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ ขั้นตอนที่สองเราจะหาความยาวคลื่นหรือแลโมดาโดยใช้สูตรลัดแลโมดาเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยพลังงานในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์แทนค่าลงไปคือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วย สองจุดสองหก เมื่อคำนวณออกมาจะได้ความยาวคลื่นประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด นาโนเมตรค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำความยาวคลื่นที่ได้ไปเทียบกับสเปกตรัมของแสงขาวซึ่งช่วงความยาวคลื่นประมาณ ห้าร้อยสี่สิบแปด นาโนเมตรนี้จะตรงกับช่วงของสีเขียวหรือสีเขียวเหลืองพอดีค่ะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือแสงที่เห็นมีสีเขียวนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้าอิเล็กตรอนในแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจนของโบอยู่ห่างจากนิวเคลียสเป็นระยะ ยี่สิบห้า เท่าของรัศมีโบแสดงว่าอิเล็กตรอนตัวนี้อยู่ที่ระดับพลังงานเท่าใดวิธีทำข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่เราต้องจำความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีวงโคจรกับระดับพลังงานให้ได้ก่อนสูตรก็คือรัศมีวงโคจรที่ n หรือ อาร์ เอ็น จะมีค่าเท่ากับ n ยกกำลังสองคูณกับรัศมีโบหรือ อาร์ หนึ่ง จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือระยะห่างเป็น ยี่สิบห้า เท่าของรัศมีโบนั่นหมายความว่าค่า อาร์ เอ็น ของเรามีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณกับ อาร์ หนึ่ง เมื่อเรานำมาเขียนเป็นสมการเปรียบเทียบกันจะได้ว่า ยี่สิบห้า คูณ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ n ยกกำลังสองคูณ อาร์ หนึ่ง นักเรียนจะเห็นว่ามีตัวแปร อาร์ หนึ่ง อยู่ทั้งสองฝั่งของสมการดังนั้นเราสามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะตอนนี้สมการจะเหลือเพียงแค่ n ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า เราก็มาคิดต่อว่าเลขอะไรเอ่ยที่นำมายกกำลังสองแล้วได้ ยี่สิบห้า คำตอบก็คือเลข ห้า นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ให้เราหาความถี่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดจากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอะตอมไฮโดรเจน โดยแบ่งออกเป็นสองกรณีด้วยกันค่ะกรณีแรกคือเปลี่ยนจากระดับพลังงานที่หนึ่งไปยังระดับที่สามและกรณีที่สองคือเปลี่ยนจากระดับที่หกกลับลงมายังระดับที่สามในการหาความถี่หรือตัว F เราจะต้องทราบพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปหรือเดลต้า E เสียก่อนค่ะโดยเราจะเริ่มคำนวณทีละกรณีไปพร้อมๆกันนะคะเริ่มที่กรณีแรก การเปลี่ยนจาก n เท่ากับหนึ่งไปยัง n เท่ากับสามเป็นการดูดกลืนพลังงานเพื่อกระโดดขึ้นไปเราจะหาผลต่างของพลังงานโดยนำพลังงานชั้นที่สามลบด้วยพลังงานชั้นที่หนึ่งแทนค่าตามสูตรพลังงานของไฮโดรเจนจะได้ลบ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ลบด้วยวงเล็บลบ สิบสามจุดหก ลบเจอลบเป็นบวกเมื่อหักลบกันแล้วจะได้พลังงานเท่ากับ สิบสองจุดศูนย์เก้า อิเล็กตรอนโวลต์แต่เดี๋ยวก่อนนะคะสูตรหาความถี่ต้องใช้หน่วยพลังงานเป็นจูล ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยก่อนโดยนำ สิบสองจุดศูนย์เก้า ไปคูณกับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จะได้ค่าพลังงานในหน่วยจูลประมาณ สิบเก้าจุดสามสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล เมื่อได้พลังงานแล้วเราก็หาความถี่ได้ง่ายๆเลยค่ะ จากสูตร F เท่ากับ E หารด้วย H ให้นำพลังงานที่เราเพิ่งคำนวณได้ มาหารด้วยค่าคงตัวของพลังค์คือ หกจุดหกสองหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ คำตอบที่ได้คือความถี่ประมาณ สองจุดเก้าสอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า เฮิรตซ์ค่ะ ต่อมากรณีที่สองจาก n เท่ากับ หก ลงมายัง n เท่ากับ สาม เป็นการคายพลังงานออกมาขั้นแรกเราต้องหาพลังงานที่ชั้นที่ หก ก่อน โดยนำลบ สิบสามจุดหก หารด้วย สามสิบหก จะได้ประมาณลบ ศูนย์จุดสามแปด อิเล็กตรอนโวลต์ จากนั้นหาผลต่างพลังงานเทียบกับชั้นที่ สาม จะได้ส่วนต่างเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม อิเล็กตรอนโวลต์เหมือนเดิมเลยค่ะเราต้องแปลงเป็นจูลก่อนนำ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คูณกับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จะได้ประมาณ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูล ขั้นตอนสุดท้ายนำไปหารด้วยค่าคงตัวของพลังค์เหมือนเดิม จะได้ความถี่ของกรณีนี้ประมาณ สองจุดเจ็ดสาม คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ค่ะ สรุปคำตอบของข้อนี้ก็คือกรณีแรกได้ความถี่ สองจุดเก้าสอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบห้า เฮิรตซ์ และกรณีที่สองได้ความถี่ สองจุดเจ็ดสาม คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสี่ เฮิรตซ์ นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้ให้กราฟความสัมพันธ์ระหว่าง ความต่างศักย์หยุดยั้งหรือ V ห้อย S กับความถี่หรือตัว F มาให้ค่ะ และถามว่าถ้าเราฉายแสงที่มีพลังงาน สามจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า จูลลงไปจะมีอิเล็กตรอนหลุดออกมาหรือไม่วิธีทำข้อนี้ เราต้องเปรียบเทียบพลังงานแสงที่ใส่เข้าไปกับค่าพลังงานยึดเหนี่ยวของโลหะหรือที่เรียกว่าฟังก์ชันงานค่ะ ขั้นแรกเราต้องอ่านค่าจากกราฟเพื่อหาฟังก์ชันงานหรือค่า W ของโลหะชนิดนี้ก่อนค่ะ จากทฤษฎีโฟโตอิเล็กทริก จุดตัดบนแกนตั้งหรือแกน วี เอส จะมีค่าเท่ากับลบ W ส่วน E ซึ่งจากรูปกราฟนักเรียนจะเห็นว่าเส้นกราฟตัดแกนตั้งที่ตำแหน่ง ลบ สองจุดห้า โวลต์ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ทันทีว่าโลหะชนิดนี้มีค่าฟังก์ชันงานเท่ากับ สองจุดห้า อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเองค่ะ ขั้นต่อมาเรามาดูพลังงานของแสงที่โจทย์กำหนดให้กันบ้างค่ะโจทย์ให้มาเป็นหน่วยจูลคือ สามจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า เพื่อให้นำไปเปรียบเทียบกับฟังก์ชันงานได้ง่ายขึ้น เราต้องแปลงหน่วยให้เป็นอิเล็กตรอนโวลต์ก่อนนะคะ โดยการนำค่าพลังงานในหน่วยจูลมาหารด้วยประจุของอิเล็กตรอนคือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า ตรงนี้สังเกตง่ายๆเลยค่ะ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า บนและล่างตัดกันหมดไปเหลือเพียง สามจุดหก หารด้วย หนึ่งจุดหก จะได้ค่าเท่ากับ สองจุดสองห้า อิเล็กตรอนโวลต์ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามาเปรียบเทียบค่าพลังงานกันค่ะ เรามีพลังงานแสงที่ส่องเข้ามา สองจุดสองห้า อิเล็กตรอนโวลต์ แต่โลหะต้องการพลังงานอย่างน้อย สองจุดห้า อิเล็กตรอนโวลต์ จึงจะยอมให้อิเล็กตรอนหลุดออกมา จะเห็นว่าพลังงานแสงที่เราใส่เข้าไปมีค่าน้อยกว่าฟังก์ชันงานที่โลหะต้องการ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือไม่มีอิเล็กตรอนหลุดออกมาค่ะ